สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่น้องๆท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ผมจะมาทำ คลิปการทำขนม น้ำงิ้วขนมจีนนะครับ การทำน้ำงิ้วนี่ก็นี่เป็นของทางภาคเหนือนะครับ อุปกรณ์ที่จะทำน้ำงิ้วนี่ก็จะมีวันนี้ผมจะซื้อเนื้อหมูมาประมาณ กิโลครึ่งนะครับแล้วก็เลือดหมูครึ่งกิโลนะครับ เลือดหมูที่เป็นก้อนแล้วนะครับ ก็จะมาทำน้ำงิ้ววันนี้นะครับ สำหรับเครื่องปรุงที่ผม นำมาก็ จะใช้สำหรับทำน้ำงิ้ววันนี้ก็จะมี อย่างนี้นะครับ อันแรกนี่ก็คือพริกแดงก่อนนะครับครับ อันที่สองถัดมาก็เป็นตะไคร้นะครับที่ซอยเรียบร้อยนะครับ อันที่สามก็ หอมแดงนะครับแล้วก็รากผักชีนะครับ รากผักชีด้วยนะครับ อันถัดมาก็เป็นหอมขาวนะครับหอมกระเทียมขาวนะครับ ออกมาก็จะมี นี่ครับมะเขือส้มนะครับ แล้วก็เกลือนะครับเกลือนะครับ แล้วก็มี กะปินะครับกะปิ แล้วก็มีเนี่ยเพิ่มรสชาติก็ ปรุงรสนะครับอันนี้ปรุงรสนะครับ ก็จะนำทั้งพริก หอมแดงรากผักชี หอมขาวกระเทียม เกลือและก็กะปิ มาโขลกพร้อมกันนะครับ โขลก ให้เป็นอันเดียวกันหมดเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ตั้งหม้อนะครับเอาน้ำก็ใส่หม้อครับ เอาน้ำก็ใส่หม้อประมาณครึ่งครึ่งของหม้อนี้นะครับ พอน้ำเดือดได้เต็มที่แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปครับเครื่องปรุงที่เราโขลกเรียบร้อยนะครับ ใส่เครื่องปรุงน้ำเดือดหอมขึ้นมาแล้วก็เราก็ใส่เนื้อลงไปครับ ใส่เนื้อเนื้อเนื้อหมูเนี่ยเป็นเนื้อเป็นกระดูกหมูนะครับกระดูกหมูติดเนื้อนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ก็ เคี่ยวจนข้นนะครับ ก็ หลังจากนั้นก็ เราดูมันสุกดีแล้วแล้วก็ชิมนะครับ ชิมดูว่าเราพอใจหรือไม่นะครับ เราชิมได้พอใจเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ยก ตักใส่ถ้วยนะครับเตรียมพร้อมที่จะ รับประทานกับขนมจีนนะครับ นี่ครับ เวลาเสร็จเรียบร้อยรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือ น้ำงิ้วที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื้อหมูนะครับ ก็มี มีดอกดอกงิ้วแดงนะครับนี่ครับ มีมะเขือส้มนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ เราจะมาทานก็ ขนมจีนเนี่ยนะครับ ขนมจีนแล้วก็ ที่เราเตรียมไว้นะครับขนมจีนนะครับ นะครับ ตักมาพอประมาณกันนะครับเราจะทานขนาดไหนเราก็ ตักประมาณได้พอประมาณนะครับ นี่คือเครื่องที่เราจะเอามา รับประทานพร้อมกับ ขนมจีนกับน้ำเงี้ยวเนี่ยนะครับ นะครับก็มีพริกนะครับ พริกที่เราทอดเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับพริกทอดนะครับ ทอดไปนะครับ นี่ก็เป็นหอมนะครับ นี่ครับที่เราทอดเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ จะมี ผักดองนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นผักดองนะครับ ดองแล้วก็ถั่วงอกนะครับ ถั่วงอกนะครับ ก็ หอมผักชีนะครับ ที่เราซอยเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่กันนะครับ แล้วก็จะมีแตงกวานะครับ นะครับนี่เป็นแตงกวานะครับ ชอบมะนาวก็ นี่ครับ ชอบมะนาวก็บีบมะนาวใส่ไปนะครับ เติมน้ำอีกหน่อยนะครับ ครับ นี่ก็ เราก็พร้อมที่จะรับประทานได้เลยนะครับ ถ้าเรา ไม่พอแล้วก็สามารถเอาขนมจีนกับน้ำงิ้ว ต่อได้เลยนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปทำน้ำงิ้วขนมจีนก็ มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ